และ แบรนด์นี้ ยังดูเราดูสถานที่อยู่ location จะเป็นตัวบอกเรา นะครับยังไม่ได้กำหนดตายตัวชัดเจน นะครับ
แสดงว่าโครงการปีหน้าทั้งหมด5โครงการต้องผ่าน EIA
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ปีนี้อาจจะยังก็
ปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการขอ EIA ในที่ดินแปลงใหม่ที่ซื้อปีนี้ นะครับแล้วก็ไปเปิดขายปีหน้า นะครับแต่ว่าถามว่าในตัวเลขที่ซื้อใหม่ตอนนี้ตั้งแต่ RR จนถึงมาบางซ่อนมาถึงตลาดพลูตอนนี้เป็นยังไงตัวเลขเก่าๆนะครับโดยที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยTo live เนี่ยประมาณ 70% นะครับ To let เนี่ยประมาณ 10% Speculate คืออะไรวะ To live นี่คือสำหรับ real demand นะครับ ไม่เป็นไรผมหูผม พอดียังไม่แก่ได้ยินขอโทษที จริงๆผมน่าจะแปลว่าคืออะไรครับ ไม่ควรแปลตรงๆนะ แปลตรงมาหน่อย คืออะไรคืออะไรครับโอเคตอบให้นะคะคือ to live นี่คือเพื่ออยู่อาศัยจริง นะครับ to let นี่คือปล่อยเช่า ปล่อยเช่านะซื้อมาปล่อยเช่านะลงทุนปล่อยเช่า speculate ก็คือเก็งกำไร นะครับอันนี้คือตัวเลขเก่าที่เรามีนะครับตัวเลขตอนนี้หลังสุดนะเอาแค่ Q เดียวนะเอาตัวเลข Q แรกมาดูเนี่ย to live คืออยู่จริงเนี่ยหายไป 5% นะครับคนที่ walk เข้ามาเนี่ย to let เนี่ยยังคงอยู่ นะครับพวกเราก็คงฟังคุณธำรงพูดแล้วใช่ไหมว่า เราขายที่มะกำบ้านเนี่ยมีคนมายกฟลอร์เรา2โครงการ120 ล้าน นะครับ41 ห้องได้ตุ๊กตาจากคุณธำรงไป41 ตัว ตุ๊กตาหมี นะครับอันนี้ก็คือเขาซื้อไปซื้อ1ชั้นเพื่อที่จะไปปล่อยเช่า แล้วไม่ได้ซื้อเราโครงการนี้โครงการเดียวซื้อเรามาตลอด นะครับความมั่นใจยังมีอยู่นะครับคนที่ซื้อเพื่อปล่อยเช่าก็ยังมีนะครับส่วน speculate จาก 20 ลดไปเหลือ 10 เยอะไหมหายไปเยอะไหม จริงๆก็ผ่านไปผ่านมาที่นี่หลายครั้งนะครับแล้วก็สนใจอยากทำคอนโดริมแม่น้ำแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนก็บอกเมื่อไหร่ยูดีไลท์จะมาเปิดริมแม่น้ำนะครับที่นี่ก็เราขึ้นค้นพบสวยดีนะจากถนนมาถึงแม่น้ำฝั่งตรงข้ามก็เป็นป่าชายเลนนะครับเราก็เลยสนใจและซื้อลองซื้อมาทำนะครับที่นี่เนี่ยเราวางหลังจากเราได้ที่มาแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเราน่าจะทำอะไรที่เป็น segment บนสุดของ Grand U segment นั้นก็คือ UD Life Residence นะครับโดยการออกแบบใหม่ให้ห้องเนี่ยมันเหมาะสมกับการอยู่อาศัยในริมแม่น้ำนะครับ สังเกตว่าห้องที่เนี่ยระเบียงทุกห้องจะมีระเบียงและเป็นระเบียงที่กว้างมากใช้งานได้นะครับด้านประตูห้องก็จะมีบานเปิดเพื่อให้ลมมัน flow ผ่านได้อยู่โดยไม่ต้องเปิดแอร์เพราะว่าริมแม่น้ำนี่ลมจะเย็นอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นดีไซน์ใหม่ที่เราใช้ที่นี่เลยฮะครับก่อนเราได้ที่มาเราก็สำรวจนะฮะผมว่าเราจับกลุ่ม middle end นะกลางบนเนี่ยตรงนี้ไม่มีสินค้ากลางบนเหลืออยู่เลยในตลาดนะครับเราถึงมั่นใจและเปิดโครงการนี้มาครับดีครับกำลังซื้อดีนะครับตอนแรกเราเปิดห้อง 34 ตารางเมตรลูกค้าบอกว่าแหมน่าจะมี1ห้องนอนที่ใหญ่กว่านี้เราก็เลยทำขึ้นมาเป็น51 ตารางเมตรนะครับก็แพ็กเกจหนึ่งก็ตกประมาณ4ล้านกว่าบาทก็ได้ความสนใจมากเลยครับคนก็มาซื้อ51มากกว่าซื้อ34อีกนะครับแสดงว่าคนแถวนี้มีกำลังซื้อและอยากได้บ้านริมน้ำจริงๆปีนี้ผมว่าต้อง โดย overall จะย่อตัวลงนะครับแต่ว่าโดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยระยะกลางถึงยาวผมว่าประเทศเรายังน่าอยู่อยู่นะครับโครงสร้างต่างๆยังโอเคอยู่ในแง่ปัจจัยพื้นฐานเพราะนั้นวันนี้จริงๆถามว่า real demand ยังนั่นอยู่นะครับยังต้องการถ้าทำเลถูกใจสินค้าถูกใจแต่ว่าทางกลุ่มของเก็งกำไรเนี่ยอาจจะลดลงไปบ้างเป็นที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ 3,100 กว่าล้าน นะครับก็ขึ้นไปแตะ 3,000 ล้านเป็นปีที่2นะครับถัดจากอีกปีหนึ่งเราตกเป้าต่ำกว่าเป้าไปนิดนึงเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่อง EIA ที่เราไม่ผ่าน2โครงการเราต้องคืนเงินลูกค้านะครับอันนั้นก็เป็นแต่ปีนี้เราก็ตั้งว่าเราจะขึ้นไปถึง 4,000 ล้านไปแตะเลข4นะครับโตขึ้นประมาณสัก 30% ครับจริงๆวันนี้อสังหานี่คือไม่ได้ขายปีนี้แล้วรับรู้ปีนี้จริงๆยอดขาย 4,000 ล้านที่เราจะรับรู้เนี่ยมันขายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ววันนี้เรามีคนซื้อเราแล้ว 4,000 ล้านนี่มีคนพร้อมจะโอนกับเราแล้วคือ 75% นะครับก็คือประมาณสัก 3,000 ล้านแล้ว นะครับซึ่ง ก็ทำให้เรามั่นใจว่าปีนี้เป้าเราไม่ตกแน่นอน 4,000 ล้านนะครับผมว่าก็โดยส่วนตัวก็น่าเสียดายเพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนะครับในระยะยาวนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอนาคตคงต้องเกิดแน่โครงการนี้เพียงแต่ว่าจะกลับมาให้มันอยู่ในระบบระเบียบให้มันถูกต้องแค่นั้นเองแต่ผมเชื่อว่าโครงการนี้มีประโยชน์และต้องเกิด นะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับก็เราคงจะไต่ขึ้นไปใน2ปีปีนี้และปีหน้าเนี่ยขึ้นไปเป็นผู้ประกอบการระดับกลางที่มียอดขาย 5,000 ล้าน นะครับและหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะโตแบบเป็น organic growth แล้วนะครับแล้วก็มุ่งเน้นเรื่องคุณภาพที่ผมเรียนว่าเรื่อง7ต้นแบบนะครับเรื่องของแบบห้องสวยก่อสร้างเร็วจริงใจดีขึ้นทุกวันนะครับราคาขายต่อไม่ตกคุณภาพวางใจได้ไม่ต้องตรวจห้องหรอกแล้วก็ไม่ทิ้งลูกบ้านนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ครับโครงการล่าสุดที่แม่น้ำเนี่ยผมว่าคนไทยเนี่ยอยู่กับสายน้ำมาตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้บ้านริมน้ำเนี่ยราคา2ล้านกว่าบาทเนี่ยผมว่าที่นี่แหละดีมากเลยเป็นห้อง2ล้านกว่าบาทที่เล่นระดับ นะครับอยากให้ลองมาชมกันดูไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะมาดูกันก่อนว่าเดี๋ยวนี้คอนโดที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงคอนโดของเราเนี่ยคิดทุกเม็ดครบทุกมุมคุ้มทุกเม็ดจริงๆครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้ทราบถึงที่มาของการเปิดตัวโครงการรวมถึงทิศทางการบุกตลาดอสังหาของค่ายแกนยูกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงหน้าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการส่วนจะเป็นโครงการอะไรนั้นต้องติดตามชมค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ภาษีแอมเวย์ 4.6 พันล้านบาทพ่นพิษ ปชป.เขี่ยลูกปปช.เขย่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ แอคซ่าเปิดเกมลุกโตทางลัด เดินแผน M&A ขึ้นแท่นท็อป 10 เปิดใจหมอป้อมณัฐนันท์กับยุทธการรวย New KC Life ทีวีดิจิตอลเกมนี้ไม่หมูอย่างที่คิด ค่ายดังออกอาการหลังเอเจนซี่เมิน Beyond Beauty ASEAN Bangkok 2014 มหกรรมอุตสาหกรรมความงามระดับโลก ปั้นไทยผงาดขึ้นแท่นหับใน AEC สินค้าเกษตรขายตรง โหมโรงชุดใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม ปลุกธุรกิจชิงเบอร์หนึ่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
ช่วงเยี่ยมชมโครงการ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงเยี่ยมชมโครงการนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Unilife Residence Riverfront พระราม 3 ของบริษัท Grand Unity Development จำกัดหรือว่าแกนยูนั่นเองค่ะ ส่วนตัวโครงการนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหน ผู้ที่ทำให้เรารู้จักตัวโครงการนี้ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือน้องอ้นนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นพี่อยากให้น้องอ้นแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะอ้นวรัญญานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานขายประจำโครงการ UD Life Residence Riverfront พระราม 3 ก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ
อือฮึค่ะแล้วรายละเอียดโครงการนี้เป็นไงบ้างคะน้องอ้น
ค่ะ ค่ะรายละเอียดโครงการนี้นะคะ โครงการนี้เป็นตึกสูงค่ะตึกสูงจำนวน
อือฮึ
30 กว่าชั้นเลย
อือฮึ
นะคะ ขนาดห้องเริ่มต้นเนี่ยของเรามีทั้ง 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอนเลยนะคะส่วนวันนี้เนี่ยอ้นจะพาชมห้องแรกเลยเป็น
ค่ะ อือฮึ
1 ห้องนอนขนาด
อือฮึ
51 ตารางเมตรค่ะ จะบอกว่าเป็น best seller เลยก็ว่าได้สำหรับของโครงการนี้นะคะ
อือฮึ อือฮึก็คือห้องที่เรายืนอยู่นี่เลยใช่ไหมน้องอ้น
ใช่ก็คือเป็นห้องที่เรายืนกันอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวก่อนที่เราจะชมห้องเดี๋ยวพี่ให้น้องอ้นพูดถึงรายละเอียดไอ้ตัวโครงการนี้จุดเด่นเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ถ้าจุดเด่นโครงการนี้นะคะ พูดง่ายๆเลยว่าหน้าโครงการของเราเนี่ยเป็น
อือฮึ อือฮึ
BRT นะคะสถานีวัดปริวาสอย่างที่บอกเลยว่าเดินเพียงแค่ไม่ถึง
อือฮึ อือฮึ
100 เมตร เราก็สามารถขึ้น
ค่ะ
BRT นะคะ ไปต่อ BTS นะคะ
อือฮึ
เข้าสู่ใจกลางเมืองได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้รถส่วนตัว
อือฮึ
อย่างที่บอกปัญหารถติดตอนนี้คือถือว่าเป็น่เรื่องสำคัญเลย
ใช อือฮึ
นะคะ อันดับที่2เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยเราติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะวิวสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องทางด้านทิศเหนือ
น้ำ วิวสวยมากเลยเนาะ อือฮึ
ทิศใต้ออกตก
อือฮึ อือฮึ
ขอบอกเลยว่าได้ลมทุกทิศค่ะ
อือฮึการเดินทางก็สะดวกวิวก็สวยอือฮึ
ใช่ ใช่ค่ะห้องสวยด้วยอย่างที่บอกนะคะ
อือฮึ
อันดับแรกเลยอย่างที่ห้องเนี่ยจุดเด่นของห้อง
อือฮึ
เริ่มต้นเลยตั้งแต่ประตูทางเข้าห้องมานะคะ
อือฮึ
ทางโครงการเนี่ยดีไซน์ให้เป็นประตูดีไซน์ใหม่
ค่ะ
สามารถเปิดรับลมได้ด้วย
อือฮึ ใช่เพราะพี่เพิ่งเห็นโครงการมีข้างบนด้วย
ค่ะปกติจะเป็นคอนโดประเภทที่เป็น
ที่เราอือฮึ
High Segment เท่านั้นที่จะทำให้ลูกค้านะคะ
อือฮึ
แต่ว่าทางแกรนด์ยูของเราเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเข้าอยู่อาศัยของลูกค้าค่ะ
อือฮึ
เราจึงคิดมาเพื่อลูกค้าอยู่อย่างสบายที่สุดเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกมีเยอะไหมคะนี่ที่นี่
ค่ะ ค่ะในโครงการนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกเลยอย่างที่บอกนะคะอันดับแรกเลยสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะนะคะสูงมาตรฐานอยู่ที่เมตร20นะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ระบบฟิตเนสซาวน่า steam นะคะ
อือฮึ
ห้องสมุดนะคะ เรามีให้ครบเลยแถมยังมีรถตู้บริการรับส่งนะคะ อาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำย่านนี้ค่ะใช่อีก
อืม ที่ใกล้ๆอือฮึ
2 คันค่ะ
อือฮึ
ส่วนของร้านค้าในโครงการเราจะมีบริการร้าน 7-Eleven ค่ะ แล้วก็มีร้านซักรีดนะคะ
อืม อือฮึค่ะ
ในส่วนของร้านเสริมสวย ตรงนี้เราก็มีครอบคลุมให้ลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึก็คือร้านสะดวกซื้อก็ตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่ 24 ชั่วโมงค่ะ เป็น 7-Eleven นะคะ
อือฮึ อือฮึเดี๋ยวเรามาชมห้องกันต่อดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะตั้งแต่ ด้านหน้าอือฮึ
อันดับแรกเข้ามานะคะ จุดแรกเลยก็คืออย่างที่อ้นแจ้งไปเป็นประตูดีไซน์ใหม่ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราสามารถเปิดรับลมได้
อือฮึ
นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางด้านกลางวันหรือกลางคืนนะคะ เราเปิดประตูหลังบ้าน เราไม่ต้องเปิดประตูหน้าบ้านบานใหญ่เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ
อือฮึ
เราเปิดด้านบนได้เลย อันนี้ลมจะ flow ตลอดเวลาเลย
อืมก็ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้เนาะน้องอ้นเนาะอือฮึ
ไม่ต้องเปิดแอร์ค่ะประหยัดนะคะเป็นโครงการแบบ
อือฮึ
eco เลยนะคะช่วยลูกบ้านประหยัดไฟด้วยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนทางด้านต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราเน้นในส่วนของพื้นที่นั่งเล่น
อืม
จะสังเกตได้เลยว่าส่วนของการรับชมทีวีการติดตั้ง
ค่ะ อือฮึ
ทีวีเนี่ย ความกว้างเนี่ยเหมือนกับบ้านเดี่ยวเลยนะคะ ซึ่งเราจะติดทีวีขนาดสัก 50 กว่า 60 กว่านิ้ว
ก็ดูสบายเนาะดูอือฮึ
ดูสบายได้เลย อันนี้ดูสามมิติได้ชนิดที่ว่าไม่ต้องไปดูที่โรงหนังแล้วดูที่บ้านแบบนี้ก็คือดูกับครอบครัวนะคะก็คือ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
บอกได้เลยว่ามีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินกับการดูทีวีด้วย
อือฮึและความสูงนิดนึง
นะคะ ค่ะ
เราเน้นยังไงบ้างที่นี่
ในส่วนของความสูงนะคะ
อือฮึ
ที่นี่จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะเป็น
ค่ะ
vertical space นะคะ ความสูงของห้องเนี่ยจะอยู่เป็น
อือฮึ
floor to floor นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
2.6 เมตร ค่ะ
ก็ค่อน
สูงมากนะคะพูดถึงก็คือสูงเลยให้ความโปร่งนะคะ
ค่ะ
โล่งสบายลูกค้าไม่อึดอัดด้วย
อือฮึ อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ
อือฮึ อือกว้างเนาะน้องอ้น
ห้องนอนอันนี้เรากั้นให้เป็นดีไซน์เลยนะคะแยกอย่างที่เป็นสัดส่วนเลยห้องนั่งเล่นห้องนอนออกมาเป็นห้องน้ำนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ภายในโครงการของเรานะคะ อย่างที่บอกทุกห้องเนี่ยเราเป็นห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหมดเลยนะคะ
อ๋อก็คือที่
ตามนี้
เห็นก็คือได้หมดเลยอืม
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปเลือกหรือซื้อหาเฟอร์นิเจอร์ได้มาซื้อมาแล้วไม่ถูกใจนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ซื้อมาคนละรอบไม่เข้ากันไม่ match กัน
อือฮึ
ทางนี้เรามีบริการinterior designer นะคะ ออกแบบให้โดยเฉพาะโครงการเฉพาะตำแหน่งเฉพาะชั้น
อืม ค่ะ
อันนี้ไว้รองรับให้กับลูกค้า
อือฮึ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อือฮึก็คือหิ้วกระเป๋าใบเดียวเนาะน้องอ้นก็มาอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อือฮึ
ค่ะในส่วน